I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I've made up my mind. I hope you feel what I felt when you shattered my soul. 'Cause you were cruel and I'm a fool, so please let me go. But I love you so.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 
Hey baby ผมอาจไม่ใช่ผู้ชายที่ตรงสเปคแต่ผมไม่เหมือนคนอื่นไม่ใช่พวกนั้นไม่เชื่อเธอลองมาเช็คเช็คถ้าเธอเช็คแล้วเธอยังจะรักเปล่าผมอาจจะดูเกเรแต่บอกไว้เลยไม่ใช่พวกไม่เอาเอาอะข่าวอะเธออาจเห็นข่าวในเรื่องที่ไม่ดีแต่เธออย่าเชื่อพวกเรื่อง fake news พวกนั้นมันโจมตีหันซ้ายหันขวาใครต่อใครก็บอกผมไม่ดีแต่ว่าคงไม่เป็นไรเพราะที่สนใจก็มีแต่เธออยู่ดีก็มีแต่เธออยู่ดีที่อยากจะพูดออกไปอะถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีเธออยู่แล้วผมจะอยู่ยังไงอะ Oh baby girl you are my world ผมให้เธอไปทั้งใจอะและต่อจากนี้ผมขอสัญญาว่าจะไม่หันกลับไปอะว่าจะไม่หันกลับไปอะในจุดที่เคยเดินนะผมอยากจะ fade จากข้างถนนแต่มันก็เหมือนเดิมอะมันถึงเวลาที่ผมต้องเปลี่ยนนิสัยสันดานเดิมถ้าหากว่ายังไม่เปลี่ยนก็คงสักวันที่มันเป็น my turn ใจผมมันยับเยินไปกับทุกสิ่งที่ผมเคยเจอมาก็เลยทิ้งความเจ็บปวดไปกับวิบแทงแต่ไม่ได้ตบยาผมอาจดูแย่ที่สุดถ้าเทียบกับคนที่เธอเคยผ่านมาแต่คนแย่ๆแบบผมจะไม่มีวันทำเธอมีน้ำตาเธออยากรู้ที่มาว่าผมเป็นใครผมมาจากสอปอเป็นเด็กแถวแถวชุมชนแต่ไม่ใช่คนจำพวกคนสอพอบอกเธอว่าไม่ต้องห่วงเรื่องผู้หญิงอื่นผมมีแค่เธอพอเพราะผมไม่อยากจะเสียคนที่ผมรักไปกับเรื่องบ้าบอผมมันคนบอลบอล feel like ไมโครจิโกะก็รักเป็นผมอาจจะดูนอกข้อแต่ผมก็ชอบในสิ่งที่ผมเป็นตอนที่เธอเดินเข้ามามันทำให้ผมอยากคิดปรับตัวเองชอบทำตัวเหลวไหลไม่ค่อยเอาไหนแถมยังทำตัวนักเลงผมแค่อยากทำเพลงและอยู่กับเธอแค่นี้ก็พอแล้วไม่อยากจะกลับไปเสี่ยงกับเรื่องแบบนั้นผมไม่เอาอีกแล้วบอกกับพี่กับน้องเรื่องความรุนแรงควรเบากันได้แล้วไม่อยากจะเสียใครไปเพราะข้างถนนเอาไปเท่าไหร่แล้ว
But I love you so.
I love your soul, baby. I love my gang, baby.
I love you so.
I hate my all, baby. Same with my B, baby.
I love you so.